กราบสวัสดี ครับพบกับผม
We're all numbed by Sullivan's death.
ล็อกเกมเมอร์
We just never saw it coming.
เกม ที่คุณกำลังรับ ชมคือ
I still can't believe it.
ไม่น้ำลาย ไหลเลย
Most solid, dependable, and courageous Marine we've ever known.
Call of Duty World at War
Blink of an eye.
มา
Gone. Now it's down to me.
ต่อกันใน part ที่ 3
And me alone. To lead these men, my brothers, safely through this campaign.
ต้องปกป้องพื้นที่ไว้
AA fire from Peleliu Airfield is knocking our planes right out of the sky.
เอไฟเออร์ยิงเครื่องบินของพวกเรา
Taking this airfield is our only priority.
ร่วง ต้องไปเช็คที่ field
Whatever the cost.
GS คนไทย คนไทยไปด้วย เย่ทุย มาเริ่มเลย Hard Landing ที่จอด
Arrangements are being made to take his body back to the States.
ที่ร่วงอะ ตัวเราอะ
I thought Sullivan would make it through for sure.
15 9 4 4 ปิงมิลเลอร์คน
We let our guard down, Polonsky.
เดิม
We can't let it happen again.
ปืนอะไรวะ
So, what now?
Tojo's got a tight hold on pretty much everything to the west. Direct route runs right into the Japanese guns.
ระวัง
We take the flank. It might get us wet, but it's not going to get us killed. We regroup with the 5th when we're through the swamp.
ไปแป๊บนึงขอจัดของกัน
Stay sharp.
ไปเงียบไว้ให้ที่ cover กูมาอย่างนี้ชัดเลยไอสัตว์
Poor bastard must have been shot down this morning.
Fuselage is still smoking. Check for survivors.
เช็คผู้เหลือรอด
He's all snarled up on something.
รอดไหม ไม่มีเฮียเลยไอเฮียอะไรวะไออะไรอะไรไอหาพ่อมึงตาย
Ambush!
ไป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 
Keep it back!
อะไรมึงอะไรมึงมันเหลือหนึ่งนัดพอดี ไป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 โรบักอยู่ไหนเฮ้ยสัตว์เมื่อกี้มึงยังสั่งกูดีๆอยู่เลย
Can't believe they booby-trap our dead.
ไอ้ ไม้เปิดปะวะเออโอเคเปิด
Another damn ambush!
Keep it tight!
มึงจะมาบังกูทำไมล่ะไอ้สัตว์
I think we're kind of late. Sounds like the Fifth's kicking ass.
MG's in the bunkers up ahead!
ไป ไปไป
Damn new artillery set right in front of it!
ผมว่า
Get a grenade up there!
ระเบิดเหรอวู้ฮู้ฟัดโลดาไป
Go! Go!
ไปอยู่ไปอยู่ไอ้สัตว์ใจเย็นดิ 1 2 3ฟัดโลด้าไปเลย ไอ้เชี่ยระเบิดระเบิด reload อยู่ reload อยู่ โอ้โหมึงล็อกกูเล่นใช่ไหมเนี่ย มาสัตว์กูกาดม่วงหมดแม็กเลยไอ้สัตว์ ทำไมกูทำแล้วกูผิดเหรอ อะไรหนอมึงหรอ โอ๊ยโอ๊ยเหี้ยเหี้ยมึงเปรี้ยวเหรอ ไอ้เหี้ยระเบิดลืมมอง มึงไอ้สัตว์เฉียดไปแล้ว อะไรอะไร เสียงโคตรฟินเลย เอ้ยปืนพวกมันไร้ความหมายไอ้กระจอก โลแอมโมเปลี่ยนปืนรอพ่อมาตัดริบบิ้นไปละ ปืนใหม่ปืนใหม่เก็บมา กูอยากได้ M1 การ์เลตมาใช้มากเลยเว้ย เอาให้รอดพวกเราเอาให้รอด กูต้องชนะไอ้เหี้ย เดือดเดือดโอ้โหไอ้สัตว์เดือด เดือดมากโอ๊ยไอ้เหี้ย <laughs> กูไม่เข้าใกล้ระยะระเบิดแต่เมื่อไหร่วะ ไอ้เหี้ยตายได้โคตรอนาถแท้เหลา มา จบนะ จบ โอ้ยเหี้ยโทษโทษโทษไอ้เหี้ย มาแล้วมาแล้ว พ่อมึงเหอะไอ้สัตว์ กูให้ โดนไม่โดนกูแถมให้เลย โอเคน่าจะหมดแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ M1 กาแลตกูก็ยิงไกลได้สัตว์ ทำไมไม่ใช่ M1 กาแลตกูยิงไกลไม่ได้เหรอ โอ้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  ไฟเออร์ อุ้ยถอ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 ย ไปแล้วไปแล้ว เอามึงเป็นไรนะ น่าจะหมดแล้วล่ะ เอ้ย
Everyone on me!
ไปแล้วกำลังไปกำลังไป เอาด้วย
I want suppressing fire on those MGs. The flamethrowers need to reach the bunkers.
เอาเถอะ
Hold on, station.
ทำแม่งอะไรไม่ได้เลยเว้ย เชี่ยเอ้ยเอาไงดีวะ
Miller, get the flamethrower and finish the job.
กูต้องเอาไปเอาก่อน บอกไปกูจะโดนยิงเนี่ย โถ่เอ้ย เก็บต้องไปเก็บต้องไปเก็บโอเคกูต้องไปเก็บ
Use that flamethrower. Burn them out.
กูจัดการจ็อบนี้เอง ไอ้เชี่ยยังไม่ตายเลย
Gonna blow! Get out of there!
Burn, you little
โอ้โห
Okay, move up!
เป็นปืน ไม่เอากูไม่อยากใช้ปืนไฟ แป๊บนึงกูคันเดี๋ยว กูไม่รู้กู หยอดก่อน บึ้ม
We need cover now!
เออ ไอ้ปืนอะไรเมื่อกี้คุ้น เฮ้ย ปืนจาก part แรก ใช้ได้
Keep it together. Airfield's about half a mile north.
ไป ไปดูพวกเข้ามาโอ้พื้นที่โล่ง ช่างดูเป็นมิตรมากพื้นที่โล่งทุย มิตรตรงไหนวะไอสัตว์
Oh, shit! Bastards just took down another one!
One more reason to keep pushing.
ปาก่อน
Every plane we lose makes our job harder.
เรียกกูยาไอสัตว์มึงหยุดเลยมึงหยุดเลย
Up there, in the tree! Shit! There's more of them!
เอ้ยต้นไม้ต้นไม้ อยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ทำไมท่าตายมันฮาจังวะ ดูท่าตายแม่งดิ ไอ้ยอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งมาชมเชยกับท่าตายมันเดี๋ยว
They were just waiting for us!
ไปต่อไปต่ออยากได้ M1 การแล้วมันมีไหม ไม่มีเหรอ ไปต่อ
Enemies hold up in that building!
โอ้ยเหี้ยแม่ง
What's the skinny?
The 7th came in from the north!
เชี่ย
They're trying to get their tanks onto the airfield, but it's a nightmare over there! Mojo's holding tight! We're pinned down by the MC fire from the second floor!
เฮ้ย เหี้ยอยากได้ M1 การแล้ว
Any ideas, Sergeant?
Yeah. Supply truck dead ahead.
โอ้โหเหี้ยจากไหน
Miller, Polonsky, follow me.
โอเค ตาม มึง
Don't sweat it, I've got you covered.
มึงมาเก่าเหี้ย เฮ้ยนั่นอะไรของแม่งคุ้นๆ M1 การแล้ว เอากลัวปืนพกทิ้งไปแล้วกัน โอเควางนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห M1 การแล้วฉบับหัวปี
Bird off its perch.
Hell yeah! Machine gun!
พูดถูกไอสัตว์ hell yeah hell yeah โอ้ยบังอาจไอสัตว์ เออ hell yeah ยิงแม่ง อย่าให้เหลือ โอเคหลบ M1 การแรงฉบับหัวปี มาเสิร์ฟถึงที่แล้วจ้า ยิงแม่งไม่สน มีเยอะกูปาที่ไปปากูหวดเลยปาระเบิดควันวะเนี่ย หมดยัง น่าจะหมดได้แล้วมั้ง เห็นเลยอ่ะ พวกมึงนี่จะอึดกันเกินไปแล้วนะ มึงจะคันอะไรนักหนา โอ้โห เจ๋งศาสตร์โอ้โห ไอ้มึงจะใส่ซ้ำอะไร หมดยัง หมดได้แล้วบ้าง แบง แบง โอ้โห แบงยิงฉลอง โอ้โหพ่อมึงไอ้สัส บนนั้นใช่ไหมรัวๆอย่างเงี้ย นู้นตรงนู้น หนีหมดดีเหรอวะ เยอะเลยเหี้ย มันจะพอกันได้หรือยัง ไปแล้วโอเค
Blue, into the building!
ที่ แคบ
Don't give them a chance to regroup. Clear them out.
โอ้ เดี๋ยว แป๊บ อยู่
Find some cover!
กูมากาสดตรงนั้น โอ้ยเหี้ยแม่ง อาจจะไอ้เหี้ย
Don't give them a chance to regroup.
ต้องตายใครปาเข้ามาวะ
They're getting close!
มึงไม่เข้าแล้วก็ได้วะ ทำไมมึงจะปามาหาแม่มึงเหรอ ปาเข้ามาหาพ่อมึงเหรอ ใครสั่งสอนให้ใช้ระเบิดในพวกเดียวกันเองที่แคบวะ อีโมโห มึงเหรอ ร่วงหมด
We're nearly there. Keep it together. One last push and we take the airfield.
โอเค ผมว่าคงไม่มีระเบิดอีกนะไอสัตว์เมื่อกี้ใครแม่งปาเข้ามาวะ ใครนำใครนำ
Not a problem.
ขนห้องแป๊บเอ้ยเดี๋ยว collect dead card เอามีอะไรให้สะสมได้เหรอ กำลังไปรอกูด้วยดิ รีบกันจัง
Yeah! This ain't gonna be easy!
It never is, but we can do this, Blonsky, okay?
ไม่ง่ายแน่ๆงานนี้เพื่อนเอ๋ย โอ้โหโอ้โห ไม่ต้องละเก็บไปเก็บไป
Move! I'm on it!
ไปไปไป หลุม โอ้โหไอ้สัตว์ เดือดโหดมาก ไปอยู่หลังรถถังไว้อย่านำรถถังเดี๋ยวแม่งโดนเหยียบตาย เจ็บไปแล้ว หลุมหลบภัยหลุมหลบภัยเข้าเข้าเข้า เฮ้ยรถถังศัตรู หมอบอ้าวเฮ้ยของดีเก็บ อุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ย เอ๊ะ คันไหนวะ คันไหนคันไหน มึงเหรอ ไอ้กระจอกเอ๋ย มึงยังไม่บื้มเดี๋ยวเนี้ย โอเค ไม่เอาเอา M1 การแล้วกูคืนมา นี่อยู่ไหนกัน เบอร์5ช่วยได้ทุกอย่าง อยู่นั่นอยู่ไหนกันมัน ตายเป็นวง ไหนกันบึ้มกันเป็นหมู่คณะ ยิงเหรอยิงเหรอ เอ้ยเดี๋ยวระเบิดระเบิดไม่เอาเดี๋ยวกูตายเพราะระเบิดอีก บังอาจไอ้สัตว์เพื่อนกูบังอาจบังอาจขา โอเค ยิง วันไม่สนกูปา ไม่โดนสักนัด ไปไปไป มาออกมา ไอ้นั่นจะดื้อดื้อดื้อตายสิ ไปตายซะเฮ้ยเดี๋ยวระเบิดระเบิด อุ๊ยเดี๋ยวกูยังไม่อยากเทระเบิดตอนนี้ โอ้โห M1 กาแลทั้งนั้น อุ้ย เดี๋ยวให้กูพักก่อน จะตายเอาจะตายเอา กูมีระเบิดให้ ของขวัญลาโลกให้พวกมึง อย่างวะ ตัวนู้นหนึ่งตัว สองตัว และสามตัว น่าจะตายแล้วนะ ไอ้เชี่ยระเบิดจ่อล่ากูเลย พี่แค่เปลี่ยนปืน
Move up and take out the AA guns. We are taking this airfield today.
มึงจะมาดันกูทำเหี้ยเลย เปลี่ยนแม็ก เรียบร้อยหนึ่งกาแลน ไม่เอาปืนเดิม
Three more, keep going.
มีสปิน มีสปินไหลลาว อู้แหลกแหลกแหลกบังอาจ โอ้ยสัตว์สุดยอดเดือดเดือด
Stay strong, we're nearly there. Two more.
ไป อย่าพึ่งดิกูจะตาย
Reloading! Get the last one before we lose any more
ที่นี้กูเบี้ยวได้คนเดียวเท่านั้น พ่อมึงคิดว่ามึงเป็นเด็กเมทริกเหรอมึงปีนข้ามมาซะเท่เลยนะ เราต้องนำใช้กลับบ้าน นิดหนาว ตาย มึงยังไม่ตายเหรอ มึงห้อยพระอะไรกันวะ มีอะไรมั่ง กูขี่เล่นได้ไหม
Nice work, Marine.
เอาได้ด้วยเหรอโอ้ โหแสดงว่าโอ้
Let's get Major Gordon the good news.
โหไอ้สัตว์ตรงนู้น
Bastard nearly had us.
เฮ้ยมันเว้ยมันเอ้ย
Coming in north of the airfield.
เฮ้ยมันกูมันมัน
Request immediate air support.
มันกูมันกู มัน
Yes, sir, understood.
กูมันทำไมมึงไม่ตาย
Everyone take position. Eyes forward.
มามันกู มันกูมัน
Stay strong. We are holding this airfield.
เอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยกูยิง โอ้ยมันกูมัน อะไรอะไรนั่นคืออะไรนั่นหมายความว่าอย่างไร รถบึ้มหมด อย่าให้มันเหลือ รถถังอยู่ไหนรถถังกูเห็นใน Map เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถถังกูเห็นแล้ว เอ้ยสองไอ้จ่าตรงหน้ากู กูจะตาย เฮ้ย มาแล้ว ลูกศาสตร์ ปืนนี้มั่งปืนนี้มั่งเดี๋ยวมันงอน เอากูเปลี่ยนปืนให้มึงละ โอเคกูก็ไปใช้ปืนเดิมพอเห็นอะไรมา รถบุ้มเรียบร้อย อย่าบุ้มเรียบร้อย power เสาเหรอ มันไม่ได้เลยวะ ขึ้นมาหาพ่อมึงเหรอ ห้อยพระอะไรบอกกูหน่อย เฮ้ยรถถังไม่คันเหรอ โอ้ยมากันทีจังวะ อย่าบุ้มไป เฮ้ยจะตายแล้ว เสียงแบบนี้ เป็นไรไหมเพื่อน โอ้ยโคตรสวยกูขอซ้ำ กูไม่ให้มีผู้หลอยรอดเด็ดขาดเหลือรอดเด็ดขาด เอ้ยสนุกว่ะ เอ้ยเป็นปืนสาด กูปาระเบิดด้วยเลย <laughs> เฮ้ย โอเคครับ จบแล้วนะ กับ part ที่เท่าไหร่วะ3อ่ะ3อย่าลืมกดไลค์แชร์ and subscribe ด้วยแค่นี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้า part ที่4 4